สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง สำหรับดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อกับช่อง boopaya นะครับสามารถไปดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description นะครับจะแปะลิงก์แล้วก็จะกรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ description ข้างล่างนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกาก่อนอื่นมาดูแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวในเดือนพฤศจิกาหกสามกันก่อนนะครับ ก็จะมีดาวพุธดาวพฤหัสบดีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวเกตดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ที่จะอธิบายให้ฟังนะครับ อิทธิพลของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์เลขหกโคจรมาอยู่ที่ราศีกันเป็นตำแหน่งเรือนปุตตะคือมุมตรีโกณกับลัคนานะครับเป็นตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตาถึงแม้จะเป็นตำแหน่งนิจแปลว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอ่อนกำลังลงนะครับแล้วคุมกับดาวพุธคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าคุณก็จะได้รับความรักความสุขความหวังที่ดีมีโอกาสที่คุณจะเจอคนใหม่เข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์ด้วยหรือมีโอกาสที่จะได้บุตรบริวารใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณเองอิทธิพลของดาวพุธเนี่ยคือดาวปุตตะนะครับคุณจะได้ดื่มกินสังสรรค์หรือมีลักษณะของการที่ได้กัลยาณมิตรอะไรต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณแต่คุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการมีปากเสียงกันกับในเรื่องของบุตรบริวารของตัวคุณเองเนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคารเนี่ย โคจรอยู่ในราศีมีนภพเรือนลาภะเล็งกับดาวพุธนะครับเป็นคู่ศัตรูปาก แล้วดาวพุธเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลในช่วงวันที่สี่พฤศจิกายนก็จะเข้าสู่ราศีภพเรือนอริ ก็ยังมีปากเสียงได้อีกเพราะอังคารเนี่ยจะมีเกณฑ์ถึงดาวพุธที่อยู่ในราศีตุลก็คือช่วงวันที่สี่พฤศจิกาถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาดาวพุธจะอยู่ในราศีตุลก็จะเป็นตำแหน่งอริแปลว่าคุณจะมีปากเสียงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันกับบุตรบริวารคนรอบข้างความรู้สึกสิ่งต่างๆคุณจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะดาว ปุตตะคือดาวอารมณ์ความรู้สึกต่างๆจะค่อยๆเหมือนกับลดน้อยลงไปแล้วก็จะทำให้มีปัญหากับในเรื่องของ บุตรบริวารต่างๆต้องแบกรับต้องแก้ไขปัญหาหรืออาจจะต้องมีปากเสียงกันจนต้องทะเลาะเบาะแว้งกันใครมีบุตรก็ระมัดระวังกับมีปากเสียงกับบุตรนะครับบุตรอาจจะดื้อกับตัวเราแล้วก็อาจจะมีความขัดแย้งกับตัวเราได้อะไรแบบนี้หรือใครที่มีบริวารในลักษณะของการที่เป็นสัตว์เลี้ยงคุณก็อาจจะต้องแบบมีภาระในเรื่องของการมีค่าใช้จ่ายบ้างหรืออาจจะต้องมีปัญหาสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะครับต้องไปรับผิดชอบต้อง เสียเงินตรงนี้อะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นการเงินด้วยเพราะราศีเมถุนเนี่ยเป็นดาวการเงินของตัวคุณก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินกับเพศตรงข้ามมีปัญหากันกับในเรื่องของลาภผลรายได้มีปัญหากันกับในเรื่องของบทบริวารเสียเงินเสียทองค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้นะครับชาวราศีพฤษภคงต้องระมัดระวังและก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงความอยากนะครับแล้วก็ในลักษณะของโทสะโมหะกุมลัคนาอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจรู้สึกเหมือนกับเป็นกังวลรู้สึกเหมือนกับทุกอย่างอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับอารมณ์ก็เวียงเวียงวินวินขึ้นขึ้นลงลงอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงเนาะสำหรับชาวราศีพฤษภแล้วดาวพุธก็จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนก็จะไปเล็งกับดาวราหูอีกนะครับที่อยู่ลัคนาของตัวคุณอีกดังนั้น ดาวพุธเนี่ยคือปุตตะเนี่ยมีปัญหาได้ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับต้องระมัดระวังอาจจะมีปากเสียงมีการเกิดคดีความเกิดในเรื่องของการทะเลาะวิวาทพุธอันธพาลวิวาทราหูนะครับมีปัญหาเรื่องการเงินมีปัญหาในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง ต่างๆเกิดขึ้นกับในเรื่องการเงินมีปัญหากับครอบครัวนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์คือดาวครอบครัวโคจรเป็นเน็ตอยู่ในราศีตุลในภพเรือนอริมีปัญหากับครอบครัวแล้วก็มาแล้วดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเข้าสู่ราศีพิจิกปุ๊บมีนัยสัมพันธ์เล็งกับดาวราหูทันที อาทิตย์กับราหูเนี่ยเป็นคู่หนี้กรรมเก่าเป็นคู่ของการหักโค่นการมีปัญหากับในเรื่องของพันธุก็คือรากฐานชีวิตปัญหารถนะครับปัญหารถปัญหาบ้านปัญหาครอบครัวปัญหาในลักษณะของความมั่นคงต่างๆอาจจะถูกหลอกถูกโกงนะครับถูก เขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนกับสัญญาต่างๆก็ต้องรอบคอบให้ดีการเซ็นการค้ำประกันต่างๆหรือว่าการต้องไปแบกรับรับผิดชอบกับในเรื่องของบ้านบางทีเราอาจจะต้องไปเสียเงินในลักษณะของการซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับหรือการมีปัญหาเรื่องของการไปแบกรับใช้หนี้ใช้สินแทนครอบครัวอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังเกิดคดีความการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นหลายอย่างมากเลยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภระมัดระวังตัวให้ดีกับการ ตัดสินใจการคิดการทำอะไรต้องรอบคอบนะครับมีเอกสารมีสัญญาให้ต้องพร้อมแล้วก็ต้องดูให้ดีก่อนการเซ็นการค้ำทุกอย่างจริงๆไม่อยากให้เซ็นไม่อยากให้ค้ำเลยในช่วงเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนเลยนะครับเพราะว่าอิทธิพลของอาทิตย์และพุธเนี่ยโคจรเล็งกับราหู ปากเสียงกันการทะเลาะเบาะแว้งมากันหมดนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ราศีพฤษภนะครับเป็นทุกราศีนะไม่ต้องมาบอกโอ๊ยทำไมราศีพฤษภร้ายจังเลยราหูทับไม่พอเหรอทำไมต้องมีนู่นมีนี่เนี่ยแหละครับความเป็นพินทุบาทเนี่ยคือราหูทับเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยบอกว่าดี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 เนี่ยมันดีนะมันดีจริงแหละแต่มันก็เสียนะราหูเนี่ยให้ดีเนี่ยโชคร้อยล้านพันล้านแต่ให้เสียก็แบบหมดเนื้อหมดตัวได้นะครับราหูมีสองด้านนะครับมันหมายถึงด้านสว่างและด้านมืดดังนั้นเนี่ยอยู่ที่อารมณ์การคิดการตัดสินใจราศีพฤษภราศีเมษและราศีมีนเนี่ยราหูเนี่ยเมื่อสถิตอยู่ในสามราศีเนี่ยเป็นราหูที่ให้คุณแต่รู้ไหมครับว่าราหูให้คุณเนี่ยมันจะให้โทษด้วยเพราะว่าคุณไม่มีไหวพริบคุณไม่มีปฏิภาณคุณไม่เคยทำมาก่อนอยู่ๆคุณหลงคิดหลงทำหลงผิดไปชั่วขณะกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งมันพลาดแล้วอะถูกไหมครับคุณแก้ไขไม่เป็นน่ะเพราะอะไรเพราะราหูไม่ดีไงคือราหูไม่ดีแปลว่าราหูดีอ่ะอาจจะขัดแย้งและย้อนแย้งในเรื่องของความคำพูดนิดหนึ่งคำว่าราหูดีแปลว่าเราไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมาแต่การที่คนเราไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมาเนี่ยมันไม่รู้จักในลักษณะของการมีทางหนีทีไล่พวกที่ราหูเด่นเนี่ยเขาจะชอบทำอะไรเสี่ยงๆแต่พวกพฤษภเมษมีนเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเสี่ยงในเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับแล้วแต่ดวงชะตาว่าดาวราหูของใครไปอยู่ในภพเรือนอะไรบางคนก็ชอบเสี่ยงก็มีแต่โดยรวมเนี่ยไม่ค่อยชอบเสี่ยงนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเสี่ยงเมื่อไหร่ปุ๊บเรามีปัญหาทันทีเราหรือว่าเราอาจจะแบบหาทางออกไม่ได้เพราะราหูเป็นนิจแปลว่าอะไรครับมีไหวพริบน้อยนะครับเอาตัวรอดยากนะครับไม่ยอมเปลี่ยนแปลงราหูคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเมื่อมันอยู่ในราศีพฤษภเป็นดาวแห่งความมั่นคงดาวแห่งความเสถียรเพราะว่าดาวดาวพฤษภเนี่ยเป็นราศีแห่งความมั่นคงที่สุดในธาตุดินละเป็นคนที่ดื้อมากเนี่ยราหูมาทับก็ดื้ออย่างนั้นแหละดาวราหูเป็นนิจแปลว่าอะไรครับแปลว่าไม่มีไหวพริบมีแหละแต่น้อยนิจแปลว่าน้อยก็เลยทำให้เราแบบไม่ทันคนถูกหลอกถูกโกงได้แบบนี้เกิดขึ้นนะครับถูกชักจูงง่ายเพราะว่าราหูมันมันดีเกินไปอ่ะเลยไม่ทันโลกดาวดาวราหูคือโลกด้านมืดถ้าถ้าราหูเด่นเนี่ยเราอาจจะมีไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาที่เก่งแต่เมื่อราหูมาทับเป็นนิจปุ๊บเราอาจจะมีปัญหาพออุปสรรคเข้ามาปุ๊บเราไม่เคยมีวัคซีนเราไม่เคยเข้าใจในลักษณะของการมีทางหนีทีไล่เราก็วางแผนไม่ออกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอะทีนี้ถูกไหมครับก็จะเสียเปรียบคนอื่นได้ง่ายเนี่ยแหละคือราหูที่เป็นนิจดังนั้นเนี่ยรายละเอียดเยอะมากนะครับดังนั้นอย่าฟังแต่คำพยากรณ์ด้านเดียวว่ามันดีหรือร้ายนะครับดีมันดีแหละร้ายมันร้ายแหละมันเหรียญมันมีสองด้านเสมอนะครับมันจะยาวเนาะเราก็จะพูดแค่นี้พอดังนั้นมีสติในการตั้งมั่นให้ดีนะครับยังมีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนสุภะเป็นตำแหน่งธรรมเกณฑ์ ตรีโกณให้กับลัคนาพฤษภเทียบเท่ากับรา ดาวพฤหัสบดีนั้นมากุมลัคนาพฤษภเลยทีเดียวมีปัญญาสามารถควบคุมดาวราหูได้มีสติให้มากๆนะครับคุณจะอยู่รอดปลอดภัยหรือ ดาวพฤหัสบดีที่เป็นธรรมเกตเนี่ยแปลว่าพยายามทำดีเข้าไว้นะครับทำชั่วไม่ขึ้นอะไรแบบนี้เพราะราหูเป็นนิจแปลว่าทำชั่วไม่ขึ้นนะหรือว่าพลิกแพลงไม่เก่งนั่นแหละพยายามปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เนาะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยยังสามารถช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณได้ราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่อ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักเอาความดีของราศีพฤษภเนี่ยมาอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่ซะนะครับพยายามอย่าแข็งขืนกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่าต่อต้านกับผู้หลักผู้ใหญ่พยายามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วอ่อนน้อมถ่อมตนพอมีปัญหาอะไรปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เลยผู้หลักผู้ใหญ่เขามีแนวโน้มที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้วเพราะว่าสุภะเนี่ยเป็นเอ่อเป็นตำแหน่งนี้แปลว่าเราอาจจะต้องอ่อนลงแล้วมาขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วเขาก็จะแก้ไขให้กับตัวคุณเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นมีเกณฑ์ถึงดาวราหูควบคุมเอาไว้ได้นะครับและถึงลัคนาด้วยดังนั้นเนี่ยเทียบเท่าผู้หลักผู้ใหญ่นะเขาเห็นเอ็นดูรักกับตัวคุณขอให้อ่อนน้อมเข้าไว้นะครับแล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัย เป็นประมาณแค่เดือนเดียวก็คือเดือนพฤศจิกายนวันที่สิบหกพฤศจิกาถึงวันที่สิบหกธันวาโดยประมาณหนึ่งเดือนเต็มนะครับเป็นช่วงที่คุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของที่ดาวอาทิตย์ถูกดับแบบนี้นะครับหรือดาวพุธเดินเดินเบียนเนี่ยเนาะอันนี้ก็ไม่อยากพูดเยอะนะครับมันก็พูดมามากแล้วอะแต่ว่าเพราะราหูทับราศีพฤษภเลยต้องพูดเยอะกว่าราศีอื่นๆนิดนึงประมาณนี้นะครับเพราะว่าไขข้อข้องใจให้กับชาวราศีพฤษภราศีพฤษภเนี่ยคือคือตำแหน่งนิดเนี่ยมันมีปัญหาเยอะคือตรงที่ว่าเข้าใจกันคนละแบบ นะครับใครไม่ได้เรียนโหราศาสตร์แบบลึกเนี่ยจะไม่เข้าใจดาวราหูที่อยู่ในราศีพฤษภเนาะ อ่ะเราจะมาพูดในเรื่องต่อไปกันนะครับการเงินก็ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกเนาะการเงินเนี่ยเข้าสู่เรือนปัตตนิเล็งลัคนาเนี่ยจริงๆก็ถือว่าดีแหละแต่จะมีปัญหาเรื่องการเงินกับหุ้นส่วนคู่ครองเพศตรงข้ามอะไรแบบนี้ระวังถูกหลอกถูกโกงถูกเซ็นสัญญาแล้วก็สุดท้ายก็หักหลังกันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ในช่วงวันที่สิบหกพฤศจิกาถึงวันที่สิบหกธันวาเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษระวังการมีการปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นลงขึ้นศาลนะครับอันนี้บอกไว้แล้วนะครับเป็นทุกราศีด้วยอันนี้ก็คือขอบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะมันเดินกับตัวคุณโดยตรงเลยเพราะราหูทับอยู่ในลัคนาพฤษภเนาะทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของเอ่อ หลายคนจะบอกว่าโอ้มีแต่เรื่องเสียมีเรื่องดีไหมเนี่ย อังคารก็อยู่ในเรือนลาภะเริ่มจะมีการโคจรขยับแล้วนะครับก็เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นนิดนึงละนะครับเพราะว่าดาวประจำความรักความสัมพันธ์เนี่ยคือดาวอังคารเลขสามโคจรอยู่ในราศีมีนใช่ไหมครับเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าที่ดาวอังคารอยู่เนี่ยเป็นจุลจักรนะเนาะ เพราะว่ามหาจักรอยู่ที่กันก็จะเป็นจุลจักรอยู่ที่มีนนะครับก็แปลว่าอังคารเนี่ยอยู่ในจุลจักรอยู่ในราศีภพเรือนลาภะยังมีโชคมีลาภกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะดาวอังคารยังค่อยๆขยับเดินหน้าหรือหมดมนหยุดนิ่งอยู่แปลว่าเราคงต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งอาจจะต้องแบบเอออยู่ห่างไกลกันหน่อยจริงๆเขาก็ยังรักคุณนะเขายังให้การช่วยเหลือกับตัวคุณแต่เพราะอาจจะมีปากเสียงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเพราะอังคารเนี่ยเล็งดาวพุธเนี่ยก็คือการมีปากเสียงกันนั่นเองอาจจะต้องทำให้ต้องห่างไกลกันนิ่งกันไปสักพักหนึ่ง โดยเฉลี่ยแล้วราศีพฤษภแทบจะแบบว่า หลายคนฟังคงจิตตกแล้วก็อาจจะแบบไม่มีอะไรดีเลยเหรอเดือนพฤศจิกานะครับคำถามนี้ต้องมาแน่เลยทุกราศีเป็นหมดแล้วนะครับแต่ว่าราศีพฤษภเนี่ยโดนทั้งการเงินการงานความรักเลยโดนทั้งหมดเลยครอบครัวด้วยดังนั้นชาวราศีพฤษภขอแนะนำนะครับความรักก็จะไม่ค่อยพูดมากเพราะว่าความรักก็ยังไม่ค่อยโอเคนะแต่โดยรวมก็ยังประคองไปได้ถ้าคุณนิ่งเงียบแล้วก็ใช้สติในเดือนพฤศจิกายนทนเอาเดือนหนึ่งนะครับเดือนหน้าก็จะค่อยๆดีขึ้นนะทุกอย่างก็จะค่อยบรรเทาดังนั้นชาวราศีพฤษภพยายามมีสติตั้งมั่นให้มากยังมีดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าธรรมเกณฑ์อยู่ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือยังมีสติในการตั้งมั่นเอาแค่ว่าแก้ไขปัญหาได้นี่ก็ดีแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนได้ก็ดีแล้วนะครับดังนั้นอย่าเพิ่งหวังอะไรมาก มรณะด้วยลาภะด้วยเป็นธรรมเกณฑ์ยังได้ลาภผลยังได้สิ่งที่ดียังได้สิ่งต่างๆที่ดีแหละแต่มันมาพร้อมกับปัญหาที่ต้องแก้ไขไปก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภต้องใช้ความนิ่งเงียบสยบความเคลื่อนไหวอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ความรักอาจจะดูหยุดนิ่งดูช้าดูไม่เป็นใจก็ปล่อยมันไปก่อนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับธันวากลางเดือนธันวานู่นแหละถึงจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาใส่ในเรื่องของรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งใครที่ต้องการดูรายละเอียดแบบครึ่งเดือนนะครับก็คือรายปักษ์สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่ description นะครับจะแปะลิงก์ไว้กับข้างล่างไว้จะเป็นรายปักแบบครึ่งเดือนนะครับครึ่งเดือนหน้าครึ่งเดือนหลังนะก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ